สองสามปึ้ง ได้ยัง
ท่าไหนวะ
สวยเนาะ แกชอบรูปไหนเอารูปไหน
ฉันเอารูปนี้
เออเลิศเลิศเลิศโอ้โห
ป่าสั่งอะไรหรือยัง
น้องสาวพลังจิ๋ว จิ๋วแต่แจ๋ง เจ๋ง เล็กพริกขี้หนู
มึงกูรับไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ
อร่อยถูกใจ ช้อนถูกใจ
Thank you. หากเธอ
เหลืองได้วะ
หมาตัวเนี้ย คือมันอายคลิปอะ
มันไปไปมามาน่ะ
เออ ใช่
มันแบบ ใช่ ฉันถามไปมา เอ๊ะ เอ้ย เป็นเนี่ย
เย้ ทำงานเสร็จแล้ว วู้
เปิดเพลงดิ
โอ้ยหนอมอม
เป็นผู้ซอง
ร้องไห้แล้วเหรอ
คนจะร้องไห้ คือฉันจะไม่ร้องไห้
เพลงมนต์แคน
ใจบ่ให้ใจข่าวเจ็บปวดซ้ำทำมาจาก
ล้านวิวนะ 24 ล้านวิวนะคุณ
เอามาเขาน่ะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ปิดเลยเหรอ
เรากำลังสบายโปรมือพลัน
อ้าว ดันไปต่อ
เป็นไปได้ยากนะ
ขนาดมันดู
<laughs>
สู้ๆนะที่รัก เอา
วิชาสุดท้ายนะคะของภาคเรียนที่หนึ่ง เราจะปิดเทอมกันแล้ว
แต่ไม่ใช่ของทุกคนปะมันก็แค่ของเรา
แต่ของเราสองคน ใช่ แล้วก็ไม่ก็จะต่อไป
แล้วกูปิดบังหน้าเลย
อ๋อ
เอาไม่กดได้ปะคือมันหน้าสว่างแบบแปลกๆอ่ะ ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้เลย
เอา
ไม่ได้แต่งไม่ได้แต่ง
My mom told me to just be myself and people would like me.